คุณผู้ชมครับมาพูดถึงประเทศสิงคโปร์นะครับนี่คือหนึ่งในประเทศชั้นนำของโลกที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกับเรานั่นเองครับซึ่งล่าสุดเนี่ยครับสิงคโปร์เขามีการเตรียมที่จะเปิดการทดลองเดินรถเมล์ระบบอัตโนมัติแบบไร้คนขับครับโดยมีเป้าหมายทดลองเนี่ยระยะสามปีด้วยกันแล้วก็กำหนดเป็นสองเส้นทางครับซึ่งจะเริ่มช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับเพื่อให้บริการที่สะดวกและปลอดภัยครับซึ่งเรื่องนี้นะครับสำนักงานขนส่งทางบกของสิงคโปร์เขาออกมายืนยันเองครับว่าจะมีการทดลองการวิ่งรถโดยสารประจำทางแบบไร้คนขับนั่นเองครับเริ่มต้นด้วยรถเมล์จำนวนหกคันครับก็แต่ละคันเนี่ยจะมีที่นั่งอย่างน้อยสิบหกที่นั่งนะครับแล้วก็จะเลือกใช้เส้นทางทดลองเนี่ยคือระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางเท่านั้นแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีการสัญจรที่ง่ายนะครับไม่ได้มีการจราจรติดขัดมากนักนะครับ โดยในระยะแรกเนี่ยก็ไม่ได้ปล่อยให้รถออกมาวิ่งแบบไร้คนขับซะทีเดียวครับก็จะมีพนักงานขับรถเนี่ยเป็นคนที่ตรวจเช็คก่อนนะครับดูการทำงานต่างๆดูระบบความปลอดภัยให้คำแนะนำผู้โดยสารว่าทุกคนเนี่ยจะต้องรัดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งครับแล้วก็จะต้องปฏิบัติตามกฎการเดินทางของรถแบบไร้คนขับด้วยนะครับซึ่งก็จะมีการเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือแนะนำผู้โดยสารก่อนในช่วงแรกนะครับแล้วก็เมื่อระบบเนี่ยแสดงผลได้แบบว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับเรียกว่า perfect แล้วเจ้าหน้าที่เหล่านี้เนี่ยก็จะไปประจำการแบบเป็นผู้ช่วยแบบที่ว่ามอนิเตอร์จากระยะไกลครับก็จะมีการให้คำแนะนำนะครับดูแลความปลอดภัยต่างๆผ่านระยะไกลครับซึ่งก็จะมีการติดตามการทำงานของรถแต่ละคันเนี่ยแบบ real time ด้วยครับก็เรียกว่าล้ำๆกันไปเลยครับแล้วก็ด้านประสิทธิภาพและความปลอดภัยเนี่ยก็จะมีการประเมินเป็นช่วงๆไปครับซึ่งก็จะมีการบำรุงรักษาตามระยะเหมือนรถทั่วไปเลยครับแต่ว่าเขาจะให้ความสำคัญในการดูแลรักษารถเหล่านี้มากกว่าครับ สิงคโปร์บอกว่าถ้าโครงการนี้ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับก็มีแผนที่จะมีการจัดซื้อรถเมล์อัตโนมัติด้วยนะครับเพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อยๆเนี่ยสิบสี่คันนะครับแล้วก็เพิ่มเส้นการทดลองอีกประมาณสองเส้นทางนะครับผมโดยคาดว่าสัญญาของโครงการนำร่องเนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับไปในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้ครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับเขาบอกว่านอกจากจะเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายให้กับประชาชนแล้วเนี่ยครับยังเป็นการที่เรียกว่าดึงนักลงทุนจากต่างชาติให้เข้ามาลงทุนเกี่ยวกับการบริการนะครับเกี่ยวกับรถโดยสารประจำทางรถสาธารณะที่เป็นแบบว่าไร้คนขับด้วยครับ